กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ที่ FIFA นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมัน หมดฤดูกาลไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แค่รอว่า ทาง ค่าย อี เอ ครับ ที่ทำ FIFA มาโดยตลอด ซึ่งเขาบอกว่าภาค เนี่ยจะเป็นภาคสุดท้าย ซึ่งเราก็คำนวณหลายๆอย่าง เราไม่แน่ใจว่า เขาจะใช้ FIFA เอ่อ demo ตัวเนี้ย หมายถึงว่า พวกกราฟิกพวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบ เป็น ยี่สิบสาม ต่อไปแล้วใช้อัปเดต ผู้เล่นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ เป็น สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปอันนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราค่อยมาลุ้นกันนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะครับ จากการที่ผมเพิ่งได้แผ่นมาผมซื้อตอนลดราคา แต่ว่า มาเล่นท้ายตารางนะเขาเรียกว่าเล่นท้ายท้ายเกมแล้วอะซึ่งคนเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วแหละ แต่ว่ามาเก็บเลเวลที่ Ultimate Team ก่อน วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดล้วนๆนะครับ ผมทำได้ถึงเลเวลเก้าแล้ว อ่ะ ไม่ต้องรอมาดูเลย มาดูเลยครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นผมแม่งอบตมาก อ่ะ ผมเปิดไปแล้วช่วงแรกๆครับ ตอนนี้ อ่า เขาให้เราเลือกสอง option ว่ะ Top Player Pack นะครับ หรือว่าจะเอาเป็น แปดจุดสี่ บวก ผมขอ Top Player ดีกว่า นะครับ ผมไม่ชอบมาพลงพลังอะไรเยอะแยะ โอเค เรารับมาก่อนนะครับ กดผิดนะครับผมโทษที โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกอของตกแต่งในสนามรับมาก่อนครับ รับไป โอเค เลเวลเจ็ดนะครับ เราเคลม โอเค เป็นเลดโกนะครับ Player Pack พลัง แปดสิบสาม บวก โอเค อันนี้ก็เป็นของตกแต่งในสนามเหมือนเคยนะครับ รับไป เลเวลเก้าครับ ที่เพิ่งเล่นเมื่อกี้แต่ผมอยากเล่นเลเวลสิบ มันจะได้ตัว พิเศษเนาะเนี่ย ใครอะ โทริโกซิวา อ๋อ เดโกซินวาป่ะ นั่นแหละ ชาวบราซิเลียนนะครับ เตะบราซิล ก็ต้องสะสม เอ็กซ์ พี อีกเนาะ ก็เนี่ยเกมมันจะแจกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคนที่เล่น เนี่ยปาร์คจิงซงอะไรก็ตาม ถ้าเล่นเลเวลไปเรื่อยๆก็จะได้ตัวละครตามนี้นะครับ ตันที่ สี่สิบ นะครับ ก็คือได้เดียเปียโลเลย แต่ก็มันไม่ถาวรนะ โอเค ทีนี้ เมื่อเรารับของทุกอย่างมาแล้วนี่ ใน store ผมครับ มีทั้งของตกแต่งสนาม ทั้ง player ตัวละครต่างๆนะครับ รวมกันอยู่ในนี้ทั้งหมด ห้าสิบ แพ็ค อ่า ไล่เลยแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแพ็คไหนกับแพ็คไหน เอามาเลยก่อนเลย แพ็คแรก มาครับผม skip ครับ ไม่ต้องลุ้น โอเค แพ็คผู้เล่นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ของต่างๆอ่ะไป ไปกันเร็วๆนะครับ อย่าได้เสียเวลาเวลาทำมาหากิน โอเคครับมา เปิดต่อเลย ไป โอเค ไป ไปแบบเร็วๆครับ มาดูกันนะครับว่า ห้าสิบ แพ็คเราจะได้อะไรบ้าง โอเค อันนี้มีสิทธิ์ได้หนึ่งแรนะ มีสิทธิ์ได้ตัว ตัวละครหายากนะครับ อืม ไปได้อะไร อะไรแล ไม่มีแลเลย ไอ้นี่เหรอแล อืม อ๋อ มันก็ได้ตัวเดียวกัน อืม ก็เซลไปเลยเดี๋ยวนะ จอผมแม่งบัง อยู่นี่ confirm item quick sell ศูนย์ coin ศูนย์ coin ไปเถอะ <laughs> ใครจะมาซื้อวะ มา ต่อเลยครับ อันนี้สามแลนะ เดี๋ยวดูนะ สามแลมีอะไร เฮ้ย โอ้โห เนี่ย กองกลาง ก็ได้อะไรก็ไม่รู้ พวกต่อสัญญานะครับ ตัวผู้เล่นซึ่งเราต้องใช้นะครับ เพราะว่าตัวละครทุกตัวที่เราได้มาเนี่ย มันมีระยะเวลาของสัญญานะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะแบบเล่นได้ตลอด ถึงต่อให้เราไปซื้อนะครับ เราก็ต้องมีคอนแทคเตรียมสัญญาไว้ โอเค แพ็คสีเงินครับ เริ่มมาครับ โอเค redeem เลย ห้าร้อย coin ต่อเลยครับ ใกล้แพ็คทองแล้ว อันนี้มีสิทธิ์ได้ตัวละครสีเงินที่เป็นตัว เนี่ย ตัวพิเศษ เนี่ย สามารถที่จะขายได้เลยเหมือนกันนะครับ เป็นสัญชาติอังกฤษ ขายหมดก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อย ค่อยไปขาย เอาไปก่อน แพ็คเงินสุดท้ายครับ แม่ไม่ได้เว้ยไม่ได้ตัวธรรมดาเห็นเลย โอเค ลุ้นของตกแต่งสนามตอนนี้ ลุ้นเสื้อผ้าครับผมอยากเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยน ธงครับเปลี่ยนสนงสนาม อ่ะมาครับแพ็กเกจสีทองครับเรามาดูกันดีกว่าว่า แพ็กเกจสีทองเราได้อะไรบ้างนะครับ สิบสอง item หนึ่ง rare นะครับ ไม่ได้ได้ตัวธรรมดา โปรตุเกสด้วย ผมกำลังคิดอยู่ครับผมจะทำทีมอะไรว่าได้ลูกบอลใหม่ อยากทำทีมชาติอาร์เจนตินา เป็นเป็นแบบสัญชาติอาร์เจนตินาทั้งทีม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอาร์เจนตินามาเยอะหรือเปล่า ตอนนี้คือผมไม่ได้สนใจเมสซี่หรืออะไรนะ โอ้ไรไวฮอค โอเค นี่แม่ง quick sell ได้หมดเลยเนี่ย ไอ้พวกทีมชาติในจลงจิเราเล่นทีมแบบว่าไอ้นี่บ้างไหมทำทีมที่ไม่ค่อยมีคนแบบเล่น ไนจีเรียอย่างเงี้ย ผมว่าดีนะ เออผมทำทีมแบบนั้นดีกว่ามันอาจจะตัวละครมันอาจจะถูก แล้วก็ทำทีมง่ายถึงมันจะไม่เก่งแต่ว่าเคมีมันจะแบบ ได้เยอะ อิตาลีก็น่าทำนะผมผมอยากเล่นอิตาลีแต่ผมคิดว่าคนน่าจะ เล่นกันเยอะแหละ เนี่ยพวกโครเอเชีย น่าสนใจ เอา สี่แพ็คทองครับไปเรื่อย โอ้มันไม่ได้ตัวแบบพิเศษเลยนะ ได้แบบตัวทองธรรมดาทั้งหมดเลย โอเคมี healing นะครับ ผมก็ทนเล่นกับคอมครับด้วยทีมอบตครับตั้งนาน อืม เออทีมชาติสเปนนี่ก็น่าสนใจ เนี่ยบราซิลก็น่าสนใจ อันนี้แบบผมยังไม่ทราบนะเวลาสมมติว่าตัวละครเราที่แบบอยู่ใน ที่มันหมดอายุอะที่ contract แล้วเราไม่ต่อเราสามารถแบบ ถ้ามันหายไปได้ไหมขายทิ้งได้ไหม ว้าว ได้ผู้จัดการทีมสเปนมาครับถ้าอย่างนี้ ทำทีมสเปนเลยดีไหม เออน่าสนใจนะผมว่ามาทำทีมสเปนดีกว่าตอนแรกตอนแรกผมทำทีมฝรั่งเศสอยู่ คิดว่าผมทำทีมสเปนดีกว่า ทำทีมตามผู้จัดการทีมที่เรามีครับ ผมคิดว่ามันจะช่วยได้ โอเค เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าตัวพิเศษมันได้อะไรไหม เอาเป็นสีเงินหมดก็ได้นะ มาครับ แพ็คพิเศษ ได้ตัวอะไรครับ แหมสีมันสีเงินมาเลย <laughs> โอเค ไปดิ เน้นเปิดครับ ไม่เน้นขายครับ ลุ้นกันต่อครับ เฮ้ย ได้ทอง โอ้ นี่ไง อาร์เจนตินามาละตัวหนึ่ง แต่ว่าเราทำทีมสเปนนะ เราอยากได้สเปน เดี๋ยวดูก่อน เผื่อว่ามันจะให้ผู้จัดการทีมเทพๆกว่าเราบ้าง ไปกันไวๆครับ ผมไม่รู้จักผู้เล่นใหม่ๆนะ เราเป็นนักบอลยุค เอ่อ คนดูดีกว่า รุ่น แปดสิบ นะครับ ผมเกิดยุค แปดสิบ เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องรู้จักพวกเอริกคันโตนา มาราโดน่านะครับ อะไรพวกนี้ แต่ว่ามายุคนี้นะเดี๋ยวผมไม่รู้จัก แล้วก็ไม่ได้ติดคนติดตามบอลด้วยนะครับ ก็ใช้ skill และทักษะในการเล่นเกมก็มาจากตั้งแต่ Winning Eleven นะครับ ตั้งแต่ Winning Eleven หรือแม้กระทั่งพวกเกมแนวผู้จัดการทีมนะครับ ก็จะมีความรู้ความสามารถแค่นี้ เอ้ย พวกทีมตัวดำๆนี่น่าสนใจโอเค ชิลีป่ะ เมื่อกี้ ไม่ค่อยได้อะไรนะ ไอ้แพ็คนี้ เฮ้ย ได้ตัวทองพิเศษ เนี่ย เฮ้ย ได้สเปนตัว สุดท้ายถ้าไม่มีก็ใช้ตัวทองแดงมาแล้วกัน ตัวเงินพิเศษเลยนะ อ่ะนี่ไง ตัวเงินพิเศษ แต่น่าจะได้ซ้ำ ต่อกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปรีรอ ยังเหลือ ยี่สิบแปด แพ็คนะ เปิดกันไปยาวๆครับ ห้าสิบ แพ็ค บราซิล ที่เห็นธงไวๆ ใช่แอนเดอร์สัน โกก็ โอ้ ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะเซฟประตูได้ แต่อย่าไปซีเรียสนะครับ มาต่อเลยดีกว่า แต่ตัวพิเศษแล้วสีทอง อืม เซเมเน่ อันนี้รู้จัก ครับ รู้จัก อยู่ในยุคที่ผมรู้จักเหมือนกัน ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันน่ะ ยุคนั้น แต่หมายถึงว่ามันเขาไม่ได้อยู่แมนยูนะ แต่หมายถึงว่า ช่วงเวลาประมาณ สิบ ปีที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเริ่มได้เป็นเซตแล้วเนาะ โอเค ต่อเนื่องดีกว่าครับ ไป อัปเดต store กันหน่อย มาครับ ตอนนี้สอง item หนึ่งแล้วครับ มาดูกัน โอเค เอาเว้ย เป็นแพ็ค แพ็คมันจะเริ่มดีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าของดีๆมันจะอยู่หลังๆ นี่ มักโตมินเน่ อยู่แมนยู ถ้าสโมสร สโมสรของสเปนอ่ะ ไม่รู้แต่ผมรู้จัก เนี่ย เฟอร์รานโตเรส แต่ว่ามันไม่ใช่โตเรส อย่างที่เรารู้จักนะครับ <laughs> ชื่อคล้ายๆเฉย โอ้ นี่สอง item สอง rare เลยนะ คือการันตี rare ทั้งคู่นะครับ rare ทั้งคู่จริงๆครับผม โปรตุเกส อันนี้อะไร ไม่ใช่เยอรมัน อันนี้ แปดสิบสาม ครับ rare gold pack rare แน่นอนแล้วก็พลังสูงแน่นอนครับมาลุ้นกัน ปับ เยี่ยตรงชับแบบๆเยอรมัน ไอ้เหี้ยสงสัยต้องไปเล่นเยอรมันแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยเยอรมันก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้ตัวอะไรเยอะ ได้ตัวประเทศไหนที่มันดีๆเยอะๆ ผมก็จะไปทีมนั้นครับ อันนี้สอง player สอง rare เหมือนกันครับ แปดสิบสาม บวกครับพลัง โอเค rare แน่นอน อ๋อ สเปนก็มา อันนี้เจ็ดสิบห้าบวกนะครับ ห้า item ห้า rare ครับ จะเปิดตรงกลางหน่อยแต่ว่าเป็นตัว rare ทุกตัวแน่นอน อ่ะได้ตัวซ้ำว่ะ อับราฮัมนี้ผมเคยได้แล้ว duplicate ได้ สามารถ สามารถเอาไป duplicate กันครับ โอเค เดี๋ยวไป เขาเรียกว่าทดแทนนะครับ อันนี้สามพิยสามแรแปดสิบสี่บวก โอ้ย ลุ้นว่ะ มาดิ อืมเฮอร์นันเดส ไอซันโดรอโด เบก ไม่รู้จักสักตัวเลยครับ แต่แฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะรู้จัก ผู้เล่นที่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้ สามเล่นสามแรแบบสามบวกแล้วครับผมมา เปิดผ่านมาแล้วครับสิบเจ็ดนาทีนะครับ เฮ้ย โหเลยคนแม่ อันนี้รู้จัก ยุค โห อาร์เจนตินา โอ้โห ผมว่าผมทำอาร์เจนตินาแล้วแหละ อังกฤษก็ทำได้เนี่ย สเตอร์ลิง วาร์ดี้ เอ้ย โอเค อันนี้ TOTS Player Pack เป็นผู้เล่นแบบพิเศษแน่นอนครับตอนนี้ กองหลังแบ็กซ้าย มาดิ โอ้โห เบอร์ซาบินี่ครับ โอเค ใครไม่รู้ แต่แบบ พลังเยอะไว้ก่อน เพราะว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาผม เปี้ยมาก โอ้โห นี่สาม TOTS เลยเหรอ หนึ่ง rare เฮ้ย โอ้โห คืออะไร นี่มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของสนามครับ โอเค เออ นี่น่าจะเป็นแพ็คสนามหมดแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ในวิดีโอเดี๋ยวผมจะตัดพวกแพ็คสนามออกไปนะครับ มีไซส์ เอ็กซ์ แอล โรมาเนีย อะไรพวกนี้ เอาไว้ว่าผมตัด ตัด ตัดไปในไลฟ์ เอ่อ ผมตัดออกไปแล้วกันนะครับ ผมตัดในวิดีโอออกไป อันนี้แถมนะครับ แพ็คสุดท้ายนะครับ เป็น แพ็คที่ผมจะเปิดนะครับ สิบสอง ไอเทมครับ หก rare เรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ไป โอเค แลค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ถ้างั้นขอจบการเปิดการ์ดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดตรงจัดทีม ผมใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปแรกนะครับ ที่จะไปเล่นกับผู้เล่นในออนไลน์นะครับผม ติดตามกันได้นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ